สวัสดีครับ พบกับ Kru7ACK อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเขียนแบบภาพออบลิคกันนะครับ ภาพออบลิคเป็นภาพสามมิติชนิดหนึ่ง จะแสดงทางด้านหน้าตรงๆนะครับ ส่วนด้านข้างจะทำมุมเอียงขึ้น สี่สิบห้า องศาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เริ่มต้นนักเรียนก็ตีกรอบของกระดาษ เอ สี่ ก่อนนะครับ หนึ่งเซน เมื่อได้กรอบของกระดาษแล้วนะครับ เราจะทำกรอบไว้สำหรับเขียนชื่อภาพ แล้วก็ข้อมูลผู้เขียนนะครับ ไว้มุมล่างขวาของภาพ เราจะตีกรอบ สามคูณหก เซนนะครับ โดยแบ่งเป็น สาม บรรทัด แล้วก็ยาว หก เซนนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็มีนี่ฉากนะครับ สี่สิบห้า องศา อันนี้ฉาก สี่สิบห้า องศานะ อย่างที่ทราบกันนะครับ ภาพออบลิคคือภาพที่นะมีมุมเอียงขึ้นจากเส้นระนาบเนี่ยฝั่งใดฝั่งหนึ่ง สี่สิบห้า องศานะครับ จะเป็นฝั่งใดก็ได้นะ แต่ตามแบบเนี้ยมันเอียงขึ้นฝั่งขวานะครับโอเค วิธีการเริ่มต้นเราก็ดูแบบนะครับ แล้วก็กะระยะในเนี้ยในหน้ากระดาษเราเนี่ยนะครับว่าเราจะวางแบบไว้ประมาณไหนนะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ กะให้อยู่กึ่งกลาง ความสูงความกว้างเท่าไหร่นะครับ อันนี้เรากำหนดเส้นระนาบแนวนอนก่อน เส้นระนาบแนวนอนนะครับ ขีดมา ยังไม่ต้องวัดนะครับ ยังไม่ต้องวัดว่าเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้ว เขียนเส้นแนวดิ่งครับ เก้าสิบ องศา โดยใช้ฉากสามเหลี่ยมตรงนี้ เราดูตามแบบครับ เราจะกะให้มันอยู่ประมาณไหนของหน้ากระดาษเนาะ แบบเรากะให้มันอยู่ตรงกลาง แบบมันเอียงขึ้นฝั่งขวา แล้วก็เขียนเส้นแรกเยื้องขวานิดนึง ลงมาจดกับเส้นแนวนอนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำเส้น สี่สิบห้า องศานะครับ เอียงขึ้นฝั่งขวานะครับ อันนี้คือการเริ่มต้นของภาพออบลิคนะครับ แล้วก็เส้นแนวนอน แนวดิ่ง เส้น สี่สิบห้า องศานะครับ เสร็จแล้วดูแบบ โอเค ฐานเท่าไหร่ครับ แปด เซน สูงไปทั้งหมดเท่าไหร่ มองเป็นภาพรวมก่อนนะครับ บล็อกนี้ สี่ นะ ชั้นแรกสี่ ชั้นสอง สี่ มันแบ่งเป็นสองชั้นเนาะ ก็รวมเป็นแปดเซน นะ แล้วก็วัดขนาดตามนี้ วัดฐานก่อนนะครับ แปดเซน โอเค จุดไว้นะครับ เสร็จแล้วสูงเท่าไหร่ครับทั้งหมด แปดเซน ก็ จุดไว้ นะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็เขียนเส้นแนว ดิ่งครับ ตัด นะจุดฐานที่เราวัดไว้แปดเซนเมื่อกี้ นะครับ ขีดขึ้นไป ยังไม่ต้องวัดนะครับ ขีดขึ้นไปก่อน เสร็จแล้ว ตรงส่วนนี้เราวัดไว้แล้วแปดเซน ถ้าเกิดมี ไม้ทีเราก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละเส้นมันก็จะขนานกันขึ้นไปทุกเส้น แต่ถ้าเป็น ไม้บรรทัดเราก็ต้อง กะระยะดีๆนะครับ ขีดมาแบบนี้ก่อน อาจจะได้ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ดูแบบก่อน มันเป็นสองบล็อกใช่ไหมครับ เป็นสองบล็อกเนาะ แล้วก็แบ่งหนึ่ง สอง ฝั่งละสี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็วัดขึ้นไปสี่ สี่เซน นะครับ วัดขึ้นมาสี่เซน เสร็จแล้วก็เขียนเส้นแนวนอนครับ ก็จะได้ บล็อกแบบนี้ เสร็จแล้ว ตรงนี้ครับ แบ่งเข้ามาสองเซน ฝั่งนี้ก็แบ่งเข้ามาสองเซน เพราะฉะนั้น นะครับ สองเซนมาจากไหนดูฝั่งตรงข้ามนะมันจะเท่ากัน ตรงนี้กับตรงนี้ เสร็จแล้วก็เราก็วัดตามนี้ครับ สองเซน จุดไว้ครับ ฝั่งนี้ก็หนึ่ง สอง ให้ตรงนะครับ เสร็จแล้ว ก็ เขียนเส้น เก้าสิบ องศานะครับ หรือเส้นแนวดิ่ง ตัดจุดทั้งสองจุดที่เราวัดเมื่อกี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะได้ รูปทรงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ลบ ส่วนที่ ไม่ต้องการออกนะครับ เพื่อ กันงง นะครับ โอเค ลบออก ลบส่วนที่ไม่ต้องการออก ใช้เส้นล่างบางๆก่อนนะครับพวกเรา อันนี้ครูกดแรงไม่ได้ตัวมันไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนี้ก็ลบออก ปัดฝุ่นหน่อย โอเค จะได้เป็นรูปทรงลักษณะนี้ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ จะเขียนเส้น สี่สิบห้า องศานะครับ เอียงจากมุมต่างๆนะครับ ที่มองเห็นที่มันมีส่วนลึกเข้าไปนะครับ คือตรงนี้ มุมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า นะครับ โอเค เริ่ม โดยใช้ฉาก สี่สิบห้า องศา ถ้ามีไม้ทีวางมันก็จะสะดวกครับ มีโต๊ะเขียนแบบแบบนี้ เราก็แค่เลื่อน ฉากไปมา มันก็จะได้มุม สี่สิบห้า องศาที่ขนานกันทุกเส้นพอดี ลากไปก่อนครับ ยังไม่ต้องคำนึงถึงขนาด ความยาว ของเส้น ลากไป ตรงไหนที่มันบรรจบกันก็พอแค่นั้นนะครับ ดูลากออกมาให้จากมุมดีๆนะครับ อย่าให้มันเหลื่อม แบบมันจะเบี้ยว ลากไป สุดท้าย โอ้ย สุดท้ายนะครับ <laughs> เมื่อกี้เบี้ยวหน่อย มือลั่น ก็จะได้ ลักษณะนี้ออกมานะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำในส่วนหนาให้มันเรียบร้อยนะครับ ส่วนหนาความหนาเนี่ย สี่เซน เราเขียนแบบเต็มใช่ไหมครับ เราก็ วัดสี่เซนครับ จุดไว้ พอได้ขนาดนะครับ ตามแบบแล้วเนี่ย เราก็จะเขียนเส้น สี่สิบห้า องศา เขียนเส้น เก้าสิบ องศา นะครับ ตัดจุด ก็มาเขียนถึงจุดนี้พอ นะครับ พอได้จุดนี้แล้วนะครับ เราก็จะเขียน เส้นนี้ เส้นแนวนอนครับ มาหาเส้น สิบห้า องศาเส้นนี้ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เขียนเส้นแนวดิ่ง จะได้ ส่วนหนาของ ในส่วนด้านบน เสร็จแล้วก็ ไม้บรรทัดหรือไม้ทีครับ เลื่อนขึ้นไป นะครับ เรียบร้อยครับ ครับ แก้ตามแบบนี้ แล้วก็ลบนะครับ ในส่วนที่มันเกินออกไป ลบในส่วนที่มันเกินออกไป นะค่อยๆลบนะครับ ให้สะอาดนะครับ เส้นฐานด้วยนะครับ เส้นแนวนอนด้วย ให้เหลือแค่ แค่แบบเรานะครับ กับกรอบที่เขียนชื่อ ปัดฝุ่นหน่อยนะครับ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดเส้นครับ ลงเส้นเต็มนะครับ จะเริ่มด้วยเส้นแนวนอนก่อนแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากบนลงล่างนะครับ ค่อยๆขีดนะครับ ให้ตรงทีละเส้นทีละเส้นนะครับ ให้คมนะดินสอ ก็เหลาให้แหลมนะครับ มีรอยยางลบหน่อยไม้ทีนเป็นไม้มันจะมีร่องนิดนึงนะครับโอเคจากนั้นนะครับ ต่อด้วยเส้นแนวดิ่งนะครับ ก็จากซ้ายมาขวา หรือตามถนัดนะครับ ไล่ไปทีละเส้นนะครับจับไม้บรรทัดหรือว่าเส้นระนาบให้ดีนะครับ ไม้ฉากนะครับ ต้องอยู่กับเส้นระนาบนะครับ เสร็จแล้วก็เหลืออีกมุม สี่สิบห้า องศานะครับ หรือเส้นเอียงของเรา ก็ตัดไปทีละเส้นนะครับ เกินก็ลบออกนะครับ พลาดก็ลบออกตัดใหม่แค่นั้นเองนะครับ บางทีมัน จับยาก นะติดขาตั้งกล้อง โอเคนะครับ ก็จะได้รูปทรงเป็นภาพออบลิคออกมา ซึ่งเป็นออบลิคแบบ cabinet นะเป็นออบลิคแบบ cabinet นะก็จะในส่วนของความลึกเนี่ยมันก็จะเขียนเต็ม นะซึ่งเวลามองมัน อาจจะหลอกตาและดูไม่สมจริงนะครับดูมันยืดๆนะครับซึ่งนั่นคือข้อเสียของภาพแล้วก็เปลืองพื้นที่นะข้อดีก็คือมันเขียนง่าย นะครับ โอเคต่อไปนะครับเพื่อให้ภาพเสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็ต้องมีเส้น กำหนดขนาดแล้วก็เส้นบอกขนาด นะครับ ตามภาพบอกขนาดต่างๆนะครับ โอเคตามแบบนะ เส้น กำหนดขนาดนะครับ เราจะต้องเขียน นะครับ ตั้งฉากกับแบบและห่างแบบประมาณหนึ่งเซนนะครับไม่เขียนติดกับแบบนะ ห่างแบบประมาณหนึ่งมิลนะครับ แล้วยาวประมาณหนึ่งเซน ไม่เขียนติดกับแบบนะครับ ต้องตั้งฉากกับแบบห่างแบบหนึ่งมิล ขีดยาวหนึ่งเซน เสร็จแล้วก็ ขีดเส้น บอกขนาดประมาณครึ่งหนึ่งก็กะให้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ไม้ทีหรือไม้บรรทัด ขีด นี่ไม้บรรทัดมันอ่ามันไม้ทีมัน ขรุขระนิดนึงนะครับ จะได้ เส้น หาด้านตรงนี้ เสร็จแล้วก็ทำให้ครบครับตามแบบ
ตั้งฉากกับแบบห่างแบบหนึ่งมิลขีดยาวหนึ่งเซน ตั้งฉากกับแบบห่างแบบหนึ่งมิลขีดยาวหนึ่งเซน นะครับ เราก็เขียนให้ครบทุกด้านก่อนนะครับค่อยขีดทีเดียวก็ได้หรือว่าจะทำให้มันเสร็จไปทีละด้านเลยก็ได้นะครับ ทำให้เสร็จไปทุกด้านเลยดีกว่า จะได้ฝั่งนี้นะครับ เกะกะอันนี้ แบบหนึ่งมิลขีดยาวหนึ่งเซน ตั้งฉากกับแบบห่างแบบหนึ่งมิลขีดยาวหนึ่งเซน นะครับทีนี้มีความสูงตรงนี้มันล้อเข้ามาสามารถเขียน เส้นกำหนดขนาดเข้ามาที่นี้ได้แต่ก็ไม่ติดกับแบบนะครับส่วนฝั่ง อบก็ต้องให้มันตรงกับเพื่อนนะครับ ก็วางขอบประมาณนี้ ให้ตรงกับเพื่อน เหมือนเดิมทำแบบหนึ่งมิลนะครับขีดมา ตรงกับเพื่อน นะครับเสร็จแล้วก็ดูเส้นตรงนี้เป็นหลักขีดประมาณกึ่งกลางของ กึ่งกลางของเส้นกำหนดขนาดเสร็จแล้วก็ ขีดขึ้นมาเลยแล้วค่อยมาทำหัวลูกศรทีหลังนะครับ แล้วเหลือด้านบนนะก็เหมือนกันนะครับ ตั้งฉากกับแบบ แบบหนึ่งมิลขีดยาวหนึ่งเซน ขีดประมาณกึ่งกลางของเส้นนะครับ โอเคนะครับ จะได้เส้นนี้มาทีนี้เหลือ ตรงส่วนนี้นะครับที่เป็นสองเส้นเข้ามาทำไมต้องเขียนเอียงแบบนี้ครับเพราะถ้าเขียนขนานกับ ด้านที่เราจะบอกมันจะติดกันแบบนั้นอันนี้ก็คือเขียนแบบนี้ได้นะครับ จริงเส้นบอกขนาดจะได้หลายแบบนะครับ เราก็ดูตามตัวอย่างนี้ แบบนี้เหมือนกันขีดยาวหนึ่งเซน เขียนประมาณกึ่งกลางนะครับ โอเค
ก็จะได้ ลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็ มาทำหัวลูกศรนะครับ การเขียนหัวลูกศรก็คือ นะครับ เขียนให้ คมและแหลมแล้วก็ขนาด เท่ากัน นะครับ เท่ากัน วิธีการเขียนนะครับ อย่างนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ กะประมาณนะให้เหมาะสมกับแบบนะครับ หรือมันก็จะมีมาตรฐานของหัวลูกศรอยู่นะครับ แต่สำหรับ พวกเราก็ เอาประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง นะครับ กับประมาณครึ่งเซนนะครับ ซึ่งหัวลูกศรนะครับ อ่า ก็จะประมาณ ห้าเท่าของเส้น ห้าเท่าของเส้น นะครับ ประมาณ ห้า เท่าของเส้น ซึ่งอันนี้ก็ตีไปประมาณ ห้า มิลแล้วกันเนาะ ตีไปประมาณ ห้า มิล แล้วก็ ทำฐานขึ้นประมาณ ตูดมันนะครับ ตูดลูกศรประมาณ สอง มิลนะครับ โดยเราก็ วางครับ ขีด ทั้งสองฝั่งครับ เท่ากัน ทั้งสองฝั่งเท่ากัน ปลายดินสอต้องแหลมนะครับ ปลายดินสอต้องแหลม เสร็จแล้ว ก็ ขีดจากฐานนะครับ มาหา ปลาย โดยเราจะวาง ไม้บรรทัดไว้ด้านนอกนะครับ เพื่อที่เราจะเห็นในส่วนของหัวลูกศร นะครับโอเค จะได้ลักษณะนี้จะได้หัวลูกศรที่ ที่แหลม นะครับที่แหลม พยายามกะระยะ ของ ดินสอดีๆนะครับเพราะดินสอเราเนี่ย บางทีมันทู่มันแหลมมันไม่เท่ากัน การวาง ก็จะไม่เหมือนกัน กะระยะอ่ะก็จะได้หัวลูกศรประมาณนี้ นะครับ ทำแบบนี้ ไปจน ครบทุกหัว นะครับ ค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะครับ จากนั้นเราก็เขียนนะครับขนาด ลงไป ก็ เป็นอันเสร็จนะครับเป็นอันเสร็จด้วยดินสอนะครับด้วยดินสอไม่ต้องใช้ปากกานะ ก็ลายมือตัวบรรจงนะครับของครูอาจจะไม่สวยนะ อี ซี เอ็ม อันนี้ก็ เขียนให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ของเส้น เป็นอันเสร็จนะครับ ตามแบบ นี้ก็ครูไม่เขียนเส้นนี้นะครับ ว่าฝั่ง ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามกันมันจะเท่ากันอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะครับ โอเคเนาะหรือถ้าเขียนก็ไม่ผิดนะครับตามนี้